ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตามล่าแพ็ค Player of the Week EURO สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ นักเตะที่โดดเด่นประจำสัปดาห์ของอาทิตย์นี้ก็ หลักๆที่น่าสนใจเลยนะครับ ผมเล็งไปที่ลูกากูนะครับ ถือว่า โหดจัดๆอยู่นะครับ ร่างนี้เท่าที่ดูค่าพลังมา ประตูคนนี้ก็โหดนะครับ ที่ดูมาเหมือนกัน เซฟแบบฟินแลนด์โหช่วย ฟินแลนด์ได้ดีมากๆ อาราบาก็โหด คาวินฟิลิปนี่ เอาเรื่องเลยนะครับ นัด นัดเจอไอโครเอเชียนี่สู้กับกองกลางโครเอเชียได้อย่าง อยู่หมัดเลยนะครับ ถ้าได้ก็นี่ เดี๋ยวจะมารีวิวแน่นอน คาวินฟิลิปนะครับ แล้วก็พาทริกชิกนี่ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไอ้นี่ที่ยิงไกลสวยมาก ก็ มาครับ มาดูกัน เป้าหมายที่อยากได้ก็คือลูกากู ฟิลิป แล้วก็ อาราบานะครับ ที่น่าสนใจมาครับ แพ็คแรก ลุ้นกันครับ เท้าซ้ายมา โอ้โห ลูกากูแบบนี้เห็น จากกางเกง สวยครับ ลูกากูออกตัวแรก เป้าหมายหนึ่งตัวมาแล้ว มาครับ ตัวที่สองจะเป็นใคร ตัวที่สอง คาวินฟิลิปมานี่ จบเลยนะ มาครับ บอล ดำ อังกฤษมา เพียงอังกฤษ โอ้โห มาซะส้มเลย เนเธอร์แลนด์นี่ใครเอ่ย เอ๊ะ ผมไม่คุ้นหน้าขอดูชื่อ เวกฮอสนะครับ คนนี้ดูแก่ๆ มาก็ได้อยู่แต่ไม่ ไม่ตามเป้าหมายนะครับ มาครับแพ็กสุดท้าย อาราบาหรือว่า คาวินฟิลิปก็ได้ครับ โอ้โหลดนานแท้ เป็นไรเอ่ย มา เปิดไปเลยไม่ดูด้วย ฟิลิปเธอ ฟิลิปเธอ อยากรีวิว โอ้โห ประตูมา ลาเดกกี้ โอ้ ก็ ถือว่าก็ไม่ ก็ถือว่าเกลือแล้วกันนะครับ เพราะผมไม่ได้ตามเป้าหมายเลยก็ แนะนำให้เปิดนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ฟีเจอร์ แพ็คนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ